ครับ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งใส่บักกอกเด้อจ้า แล้วก็สิมีปิ้งไก่จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีเส้นหมี่ลวกจ้า ผักเฮาก็สิมีมะระ บักพริกหวาน บักถั่วพู ผักกระเฉดจ้ะพี่น้อง ผักกระถินนั่นล่ะจ้า แล้วก็อันอิหยังก่อนเนี่ย บักงูเหี่ยวจะลืมดีๆ แล้วก็มากินกับพี่สาวจ้า ฝากช่องน้องปิวชาแนลนี่เด้อจ้า ฝากกดติดตามน้องปิวชาแนลด้วยนะคะ อันนี้แม่น้องปิวจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนัวๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันเลยจ้า มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง แอปเปิลสิใส่มือเด้อจ้า ขอโทษเด้อจ้า พี่สาวก็สิใส่อันนี้เนาะ มื้อนี้ขอกินใช้มือนะคะ มะระหน่วยน้อยๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง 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 ขอโทษจ้ะ นี่มันสิเป็นแซ่บคำใหญ่ๆ ไปเลยจ้ะ มื้อนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้อง เห็นบ่ ข้างหลังนี่สิเป็นคอกงัวเพิ่นนะจ้ะ นี่เป็นป่าม่อนจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิปล่อยงัวมากินหญ้าอยู่นี่จ้ะ ปิ้งไก่พี่น้อง เพิ่นเอามาแต่เช้านะพี่น้องเนาะ แอปเปิลก็เพิ่งไปซื้อบางอัน บ่าย 3 เลยจ้ะ
แต่มันกันเนาะ
เออ มันหลบเขาแบบ อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่มือ อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ แบบบ่ฮ้อนแหมพี่น้อง แบบนอนห่มผ้าห่มประมาณนี้ <laughs> นอนห่มผ้าห่มจ้ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ มันก็บรรยากาศน่านอนจ้ะพี่น้อง วันที่ 1 พฤศจิกาเขาก็เปิดประเทศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เปิดประเทศแล้วให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้แล้วจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ
แซ่บ
แอปเปิ้ลตำด้วยจ้ะ
แซ่บมาก คำน้องปีคนแซ่บมาก
อันนี้ก็เก็บนำหนทางจ้ะพี่น้อง หน่วยผักกระเฉด ไม่กินมะระเหรอเธอ
กินอยู่
ผักก็หลายๆ พี่น้องมัน ถ้ากินบ่หมดก็ขอโทษขออภัยนะเด้อจ้า ผักเก็บไว้ถ้ากินคลิปหน้า แอปเปิ้ลก็ไปแช่ตู้เย็นไว้คือเก่าจ้ะ สิเฮ็ดคลิปหน้าก็มากินจั่งซี้แหมจ้ะ
ขออนุญาตจะไป
แต่ว่าอีปูดองก็มีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
บอกมาจำใจ
อัน <coughs> ลืม
ลืม
แม่เราเฮ็ดไปอยู่ ว่าสิพากันไปหาอีปูมาจี้แหมพี่น้อง คลิปหน้าแล้วจ้ะ กินกับตำบักหุ่งไปครับ แซ่บบักอันนี้ไหมพี่น้องบักพริกอันนี้ไหม แอปเปิลมากนะ แต่ก่อนเห็นยูทูบเบอร์เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย สมัยแอปเปิลบ่ทันได้เฮ็ดอันช่องนั่นแหมจ้า แอปเปิลก็ไปซื้อมากินกับป่น ถ้าค่ำมายุงหลายพี่น้องอยู่นะ ตอนนี้ก็สิประมาณอันจักโมงแล้ว 4 โมง 5 โมง
มื้อนี้มันครึ้ม สิ 5 โมงแล้ว
สิ 5 โมงแล้วจ้ะพี่น้อง
มันครึ้ม มันมืด ก็สิเห็นแม่น้องปีออกคลิปบ่อยๆนะจ้ะช่วงนี้ ออกนำลูกแม่จักหน่อยก็สิได้ออกผู้เดียว หาเขาเปิดเทอม
บัดนี้ก็สิได้กินคนเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามแม่น้องปิวแหน่เด้อจ้า เพราะว่าน้องปิวก็สิไปเฮ็ด โอ๊ย ไปเรียนหนังสือแหมจ้า ก็สิบ่มีเวลาเนาะ ปานใดอะ
ยุ่ง
ยุงกัดบ่ คำใหญ่ๆนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
เขาปากล้มมาเลย
หลุมบ่บ่ <laughs> คำใหญ่อะไรกับอะไรได้พี่น้อง มันเป็นตาย้าน
<laughs> ก็ปากตาเหลียก <laughs> คำตาเหลียก
บอกหลานกินคำใหญ่ๆมาแล้วกินคำซ้ำกับปั้นหมดพี่น้องแต่ก่อนเดี๋ยวโอ้ยหัวกันหัวว่าซั่น คลิปต่อไปอัน เพิ่นสิกินอันนี้แม่พี่น้องซอยจุเด้อจ้า อันช่องน้องปิวชาแนลฝาก ไปเบิ่งได้เลยจ้า ซอยจุ น้ำจิ้มขมปะ
บ่กินบ่มักขมขอน้ำจิ้มเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยว แต่ก่อนแอปเปิลก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกีบอัน กินซอยจุไหมจ้า แอปเปิลก็กินดิบบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยเห็นแอปเปิลกิน <laughs> ซอยจุปานใด แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ
เห็นเลย
หายแล้วเหรอ แบบหิวข้าวจ้ะ แล้วแรงพอดี แล้วแรงพอดีเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Apple Channel และอย่าลืม กดติดตามแม่น้องปิวในเด้อจ้า น้องปิว Channel จ้าช่องน้องปิว Channel จ้าพี่น้อง
จ้าฝากน้ำเนี่ยเด้อจ้า
โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า